สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับรันวัฒนาอีกแล้วเด้อพี่น้อง ไม่ได้เจอกันหลายมื้อแล้วพี่น้องประมาณ 4-5 มื้อได้แล้วเนาะ ยากพี่น้องยากหาห้องอยู่ เขาเจ้าสิทุบห้องก็เลยต้องย้ายห้องกระทันหันพี่น้องเอ้ย นี่ละ ก็ได้ห้องนี่ละ มาเฮามื้อนี้กิน ยำพี่น้องยำมะม่วงกุ้งสด แซ่บๆแกงง่วงพี่น้องกำลังง่วงพอดีก็เลยคิดเมนูมีกุ้งสดอยู่เลยจัดการเลย ก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC ทั่วประเทศและก็ต่างประเทศด้วยจ้าที่เขามารับชมรันวัฒนามื้อนี้จ้ะ มาเฮา อย่าหลายอย่าห่างพี่น้องนำเลย ยำมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง กุ้งสด แกงม่วงพอดีเลยมื้อนี้ อาจารย์มันใจเพื่อน จดจานครับพี่น้อง บ่ได้ซับเด้อพี่น้องหั่นเอา หั่นมันสิเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆ น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง
ไอติมไหม ไอติมไหมอ่ะ
เอา พี่เพิ่นมา จวดค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำดอกไม้มันก็สมอยู่แล้วเนาะแต่มันสมแซ่บ คักขนาดพี่น้อง ยำบ่เผ็ดหั่นพริกใส่พร้อมพี่น้อง ช่วงนี้ยุ่งหลายพี่น้องเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยาวเนาะเฮ็ดคลิปสั้นเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิพยายาม เฮ็ดให้ สม่ำเสมอพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องคือกัน คักขนาดพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่เติบไปด้วย หายง่วงแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าห้องน้ำแทนมาเลยนะ <laughs> น้ำปลาร้านัวๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรันวัฒนาพาแซ่บด้วยนะจ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเลยจ้า วันนี้รันวัฒนาขอตัวเลยเด้อจ้าสวัสดีจ้าพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า